ฟังก์ชัน iService ตอบโจทย์งานบริการหลังการขาย เพื่อให้ลูกค้าประทับใจในการให้บริการและกลับมาเป็นลูกค้าอีกครั้ง เพิ่มประสิทธิภาพในการบริการให้มีกระบวนการทำงานอย่างชัดเจน รัดกุม ช่วยให้พนักงานแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว การทำงานของฟังก์ชัน iService ประกอบด้วย สัญญา Contract เป็นการบันทึกข้อมูลเอกสารสัญญาในการให้บริการหลังจากการขายสินค้า ซึ่งจะบอกถึงรายละเอียดของลูกค้า วันที่เริ่มต้น วันที่สิ้นสุดสัญญา สินค้าที่มีการซื้อขาย และเงื่อนไขในการให้บริการแก่ลูกค้า เอกสารที่จัดทำขึ้นมาระหว่างผู้ให้บริการและลูกค้า เพื่อเป็นข้อตกลงร่วมกัน เพื่อให้ทราบเงื่อนไขและสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ ตัวอย่างเมนูสัญญา จะประกอบด้วย เลขที่สัญญา รหัสบริการ ชื่อสัญญา ลูกค้า วันที่เริ่มต้น วันที่สิ้นสุดสัญญา ระยะเวลาของสัญญา สามารถเพิ่มข้อมูลการแจ้งเตือนของสัญญา ซึ่งสามารถแจ้งเตือนได้สองช่องทางคือ ทางระบบ myCRM หรือการส่งอีเมล เป็นต้นค่ะ บริการ Customer Service เป็นการเก็บข้อมูลการรับบริการของลูกค้า บันทึกข้อมูลการติดต่อของลูกค้า เพื่อเก็บประวัติการขอรับบริการ การแจ้งปัญหา เพื่อไม่ให้พลาดงานสำคัญของลูกค้า โดยสามารถนำข้อมูลไปใช้ในเชิงวิเคราะห์ได้ เช่น วิเคราะห์ปัญหาที่พบ ความถี่ในการขอรับบริการของลูกค้าเป็นต้น ตัวอย่างเมนูบริการ ประกอบด้วย เลขที่บริการ วันที่บริการ ข้อมูลลูกค้า การบันทึกคำถามของลูกค้าและคำตอบของพนักงาน สามารถระบุผู้ตอบได้ เป็นต้น เคส เป็นการติดตามปัญหาและแนวทางการแก้ไข โดยบันทึกข้อมูลปัญหาหรือการขอรับบริการต่างๆของลูกค้า เพื่อให้ทีมงานวางแผนและหาแนวทางการแก้ไข หรืออาจส่งต่อให้ทีมงานอื่นที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขต่อไป ตัวอย่างเมนูเคส ประกอบด้วย เลขที่เคส ข้อมูลลูกค้า หัวเรื่อง วันที่รับเคส วันที่กำหนดเสร็จ ข้อมูลการแจ้งเตือน ระบุวิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งสามารถกำหนดรายละเอียด วันที่เริ่มต้น วันที่สิ้นสุด และสร้างกิจกรรมได้ เป็นต้นค่ะใบแจ้งหนี้ค่าบริการ Invoice of Maintenance fee เป็นการบันทึกใบแจ้งหนี้ให้กับลูกค้า ตามรายละเอียดและเงื่อนไขของสัญญา ซึ่งสามารถตรวจสอบสถานะของการชำระค่าบริการ สามารถพิมพ์และส่งอีเมลใบแจ้งหนี้ค่าบริการให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ตัวอย่างเมนูใบแจ้งหนี้ค่าบริการ ประกอบด้วย เลขที่ใบแจ้งหนี้ วันที่ เลขที่สัญญา ภาษีมูลค่าเพิ่ม ข้อมูลค่าบริการ ระบุสินค้าบริการ เป็นต้น ซึ่งสามารถปริ้นและส่งอีเมลแบบฟอร์มจากตัวระบบได้เลยค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมในการใช้งาน ท่านสามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางที่ขึ้นมานี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ